สวัสดีครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะจะเป็นการมา รีวิวนะฮะหนังสือนะครับเป็น หนังสือคอลเลกชันนะจะเรียกว่าเป็น art book ดีกว่านะของ อาจารย์นะปรมาจารย์สยองขวัญของญี่ปุ่นเลยนะก็คือสุดยอด นักเขียนมังงะนะครับอาจารย์จุนจิอิโต้นั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้ที่เป็น หนังสือนะเป็นมาเป็นบล็อกบล็อกเลยนะคือโลกาวิปลาสนะครับนี่ รวมภาพวาดโดยอาจารย์จุนจิอิโต้นะครับ สองพันสิบเก้า นะนี่ออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับนี่ ตัวกล่องนะนี่เป็น กล่องไม้นะครับ กล่องไม้แข็งแรงนะอันนี้ผมขออนุญาตเก็บซีลไว้นะ เป็นกล่องไม้นะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาลงน้ำยาอะไรมาไหมนะเหมือนจะไม่ได้ลงนะครับเป็นน่าจะเป็น ไม้เพียวๆหรือเปล่าหรือเปล่าวะ อันนี้ก็ไม่รู้นะ ซึ่งตัวไม้นี่ก็ ก็ดูแข็งแรงดีนะครับ ด้านหลังก็โล่งๆนะฮะ โลกาวิปลาสตัวหนังสือก็เป็น ฉาบสีมาเป็นสีเงินๆนะครับ ด้านในเขาก็มีนี่เป็นกระดาษ กระดาษห่อ ตัวหนังสืออีกทีหนึ่ง ประมาณแบบนี้ แล้วเขาก็ยัดเข้าไป อันนี้เป็น art book น่าจะเป็น ฉบับแรกๆเลยมั้งของจุนจิอิโต้ในไทยเนี่ย คิดว่าใช่แหละครับ เป็น art book แบบเต็มตัวเนี่ยไม่เหมือนเออพวก เจาะลึกอิโต้จุนจิที่ผมเคยรีวิวไปนะ อันนั้นตัวหนังสือเยอะนะแต่ art book เนี่ย มันเป็นหนังสือที่ตามชื่อเลยฮะ มีแต่ ภาพวาดของ อาจารย์ท่านนั้นก็คือ จุนจิอิโต้นี่เองนะอันนี้ตัวหนังสือด้านในที่ผมเอาออกมานะฮะ นี่ก็จะเป็น ดีไซน์แบบนี้เลยนะครับปกดู สัมผัสของกระดาษปกนี่มัน เป็นแบบ ด้านๆนะฮะ แต่ก็มีความเงาอยู่เล็กน้อยจะเรียกว่าเป็น กึ่งมันกึ่งด้านแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวโทนสีที่เขาใช้เนี่ย หลักๆก็คือดำขาวเทานะครับแต่จะมีสีแดงแทรกเข้ามานะก็คือ โลโก้ของลักพิมพ์ที่เป็น เจ้าของลิขสิทธิ์ ของอาจารย์อิโต้นะในในไทยหลักๆนะครับแต่ก็มีกระจายกระจายบ้างนะที่ผมเห็น ของ เนชั่นก็มีนะครับ เจ้าอื่นไม่แน่ใจนะเอาแบบถูกลิขสิทธิ์นะฮะก็จะน่าจะมีแค่สองเจ้านี่แหละแต่หลักๆที่เห็นเลยคือของลักพิมพ์นะซึ่งงานดีแน่นอนนะ และนี่ที่ผมชอบเลยก็คือ ไอ้ดวงตาของไอ้ผู้หญิงบนปกเนี่ย สีนะ สีแดงมันเนี่ย เออมันโดดเด่นมากเลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นสีเทาๆดำๆเนี่ย แล้วพอสะท้อนแสงเนี่ย มันดูโดดเด่นนะฮะ ตัวปกเนี่ย ผมเองนะครับไม่แน่ใจว่า พวกดีไซน์ตัวอะไรพวกเนี้ยมันมาจาก เรื่องไหนอะไรยังไงหรือเปล่านะผมเองก็ แกเขียนไว้หลายเรื่องอ่ะเป็นตอนสั้นๆเนี่ยผมเองก็จำไม่ได้ เออนี่อันนี้เป็นด้านหลังนะครับอือหือ ด้านหน้านี่อาจจะไม่โหดเท่าไหร่นะแต่ด้านหลังนี่ดู ดูหลอนใช้ได้เลย นี่ งาน งานอาร์ตแกนี่สุดยอดจริงนะครับ คือเนื้อเรื่องว่า สนุกแล้วเนี่ยงานอาร์ตนี่ก็สวยอีก อันนี้สนนราคานะฮะราคาปกนะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทแต่ผมซื้อมาจากงานหนังสือนะเป็น เขาลดราคานะครับประมาณเก้าร้อยได้นะถ้าผมจำไม่ผิด ถามว่าทำไมเขาถึงลดราคาเพราะว่าตัวหนังสือมันมีปัญหานะ มันมีปัญหาก็คือเขาพิมพ์ เอ่อ อะไรเนี่ยผิด เขาก็เลย ขอโทษแฟนๆด้วยการเอ่อจับลดราคานะครับแต่เขาก็แถม แถมเอ่อเป็นสติกเกอร์นะครับเอาไว้แปะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนี่ ก็คือสติกเกอร์แบบนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า ก็คือคำแปลเขาแปลผิด เนี่ย เขาจะบอกด้วยว่าหน้าไหนช่องไหนนะ เออก็ถือว่าเป็นการ เอาใจใส่ลูกค้าดีนะครับอืมไม่ให้เสียฐาน แฟนๆนะ ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะ แต่ก็ถือว่าเขาก็รับผิดชอบสิ่งที่เขาทำผิดพลาดได้ดีนะครับ อ่ะมาว่าตัวหนังสือนะ เปิดมานะครับด้านในนี่อันนี้เป็นอ่านแบบญี่ปุ่นนะฮะ เปิดมานี่ก็เป็นปกแบบนี้นะครับ ด้านในก็ ปกอย่างนี้ไม่มีนะฮะปกสองชั้นนะครับ ซึ่งตัวปกสองชั้นนี่ อันนี้ก็ เป็นน่าจะเป็นปกเดียวกับข้างหลังหรือเปล่าวะ ไม่ใช่มั้ง อันนี้ ถ้าใครอ่านจะรู้เลยว่ามันเป็น ตัวละครในเรื่องแน่นอนนะนี่พวกตอนก้นหอยนะมรณะนะครับ นี่อันนี้ตอนอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับเยอะจัด เนี่ยแล้วก็ก็มีกระดาษรองปกมาอีกทีนะครับนี่สีขาว โทมิเอะอ๋ออันนี้เขาจะบอก เป็น แบ่งเป็นซีรีส์เหรอโอ้โหงาน เนื้อกระดาษนี่มันมันผมจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นกระดาษแบบ อาร์ตมันมันแผบเหมือนพวก magazine พวกเออ magazine รายสัปดาห์รายเดือนอะไรแบบนี้นะครับ มันจะมีความ ความแบบ ด้านๆนิดหนึ่งอ่ะเออกึ่งมันกึ่งด้านเนี่ยคล้ายๆกับปกอ่ะ แต่ปกมันจะกระดาษมันจะด้านกว่าจะหยาบกว่าแต่อันเนี้ยมันจะไม่ไม่มันลื่นจนเกินไปนะครับ อืม ผมก็ไม่รู้ผม ก็โอเคกับมันนะครับ เพราะว่าเออกระดาษมันดูหนาดี ใช่ฮะมันดูหนาดีด้วย นี่ อันนี้เป็น มาจากซีรีส์โทมิเอะเหรอ อือหื งานปกติขาวดำเนี่ยเขาก็ว่าสวยอยู่แล้วนะ พอมาการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยเวลามาลงสีแล้วมัน งดงามจริงนะ ไม่แพ้การ์ตูนฝั่ง ของฝรั่งเลยนะครับ สวยงามนะ ก็เปิดผ่านๆแล้วกันนะครับ โอ้แต่มันมันสวยจริงอ่ะ อันนี้ต้องบอกว่า สำหรับแฟนคลับเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้มันเป็นภาพปกปกตอนไอ้รวม รวมคลังสยองนี่หว่า ซึ่งผมมีนะไอ้รวมคลังสยองเนี่ยแต่ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ โอ้ มันมีหน้าที่เป็นขาวดำด้วยนะครับ ซึ่งไอ้หน้าที่เป็นขาวดำเนี่ย กระดาษมันนี่ ผมจะบอกว่าไงดีวะ กระดาษมันไม่ใช่กระดาษขาวดำเหมือนใน ในตัว หนังสือการ์ตูนธรรมดานะ มันหนากว่านั้นนะ จะเรียกว่าเป็นเหมือนเหมือนกับกระดาษไอ้ที่เป็นสีเลยก็ได้นะ แต่มันเหมือนมันจะ สัมผัสมันจะลื่นๆกว่า เออ คือว่ากระดาษมันดีอ่ะ เออ ผมบอกว่างี้ดีกว่า แหม อธิบายยากจริงนะ ผมเองก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้าน กระดาษซะด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าสัมผัสมัน อือ สัมผัสมันดีครับ โอ้ โห ภาพแต่ละอันนี้ก็ พอดูใหญ่ๆแล้วก็มันเห็นรายละเอียด รายละเอียดมันคมขึ้นนะ ก้นหอยมรณะ ตอนนี้ก็เป็นอีกตอน ที่สร้างที่ที่สนุกนะ เออ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ได้รับความนิยมนะครับ ถูกสร้างเป็นหนังด้วยนะครับ หนังก็โอเคเลยนะครับ โอเคกว่าโทมิ หนังโทมิเนี่ยผมดูหลายภาคแล้วค่อนข้างจะงงๆ หรือว่าตอนนั้นนี่ผมยัง ไม่เคยอ่านคอมิกด้วยหรือเปล่า โอ้ อันนี้ภาพนี้สวยนะ โอ้โห อันนี้นี่ตอนคลาสสิกเลยนะ ตอนเด็กๆนี่เคยอ่าน อ่านในหมึกจีหรือในอะไรสักอย่างเนี่ย ไอตอนลูกโป่งเนี่ย ผมนี่ เรียกว่าผวาเลยก็ว่าได้นะ ก็คือตกเย็นเนี่ยออกจากตกเย็นโพเพโพเพเนี่ย คือมองไปบนท้องฟ้านี่คือเห็นภาพแบบว่า ระแวงเลยว่าถ้ามันมีไอ้พวกนี้มานี่ คงจะ น่ากลัวน่าดูเลย คือภาพมันติดตามากเลยนะ ไอ้ลูกโป่งแขวนคอเนี่ย โอ้ อันนี้แฟรงเกนสไตน์ โอ้ มันสีสันมันสวยจริงนะครับ อันนี้ผมต้อง ต้องชื่นชมรักพิมพ์เลยว่าเขากล้าที่จะทำอะไรแบบนี้มานะ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่า คนที่ชื่นชอบผลงานของ อาจารย์ จุนจิอิโต้เนี่ยในบ้านเรามันน่าจะเยอะนะ ก็ถึงได้กล้าทำ art book แล้วแถมทำมาในราคาแบบนี้ ในราคาออกใหม่เนี่ยคือ พันห้าร้อย เนี่ยมันถือว่าเยอะมากนะฮะ ซื้อการ์ตูนธรรมดานี่ได้หลายเล่มเลยนะ ส่วนตัวในอนาคตนี่ผมไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นของหายากหรือเปล่านะ ซึ่งผมคิดว่าใช่นะครับ ถึงแม้ตอนแรกออกมาเนี่ยคนอาจจะบ่นว่าโอ้ราคา ราคาโหดพอสมควรนะ แต่ผมก็ ไม่ได้อะไรนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีบ่อยๆ คือมันไม่ได้ออกมา หลายเรื่องนะสำหรับพวก art book เนี่ย อืม แล้วมันเป็นเรื่องที่เราชอบนี่ ผมเลยเออ คิดที่จะเก็บมันแต่แรกแล้ว อันนี้เป็น Black Paradox นี่ จะบอกไว้อันนี้ผมยังไม่เคยอ่านเลย ผมอ่านหลายเรื่องนะของอาจารย์จุนจิเนี่ย แต่ Black Paradox นี่ยัง โอ้แต่ภาพมันสวยจริง นี่ขนาดเขาวาดตอนไอ้ น้องเหมียวนี่ยังแมวดูหลอนๆเลย อืม อันนี้มันตอน มาจากตอนไหนนะเซนเซอร์หรืออะไรสักอย่าง เฮ้ยอันนี้น่าเป็นตอนเชื้อรานี่ อือหือ โอ้คิดดูถ้าไอ้พวกนี้เป็นภาพสีเนี่ย มันจะขนาดไหนวะเนี่ย โอ้ detail ลายเส้นแกนี่ สุดยอดจริงนะครับ อันนี้มันตอนอะไรนะเลมิน่ามั้ง โอ้ ขนาดว่าผมเป็นคนที่ไม่อะไรกับพวกงาน art book นะ ผมยังรู้สึกว่า มัน มันสวยเลย อ่า อันนี้จะมีตัวหนังสือให้อ่านกันบ้างนะฮะ ก็คือ เป็นบทสัมภาษณ์นะครับ นี่เทคนิควาดการ์ตูนสยองขวัญ อันนี้จะบอกว่าผมยังไม่ได้อ่านนะครับ คงจะต้องไปหาอ่านเองนะฮะ ยาวเหยียดใช้ได้เลยนะครับ เต็มหน้ากระดาษสองหน้าเลย อ่า อันนี้จะเป็นเหมือนเป็น นี่ครับ index นะฮะ ก็คือพวกบอกว่า มันมาจาก ที่เราอ่านเนี่ย ที่เราดู art book เนี่ยมันมาจาก ตอนไหนเล่มไหนอะไรยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็มี เป็นบอก Data นิดหน่อยนะฮะ ว่าเขาวาดบนกระดาษอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ผมก็อ่านผ่านๆเหมือนกันนะครับ อืม แล้วก็มีสามกุมภาพันธ์สองพันสิบเก้า อิโต้จุนจิ คำลงท้าย โลกาวิปลาสนะครับ นี่ปกด้านหลังนี่ก็ เออ แล้วผมรู้สึกว่าไอ้ปก ปกมันเนี่ย มันมีความเป็นอะไรอะ เขาใช้สีเทากับสีดำใช่ไหม แต่ไอ้สีเทาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เทาแบบ แบบเทาเลยอะ มันเป็นเหมือนเทาสีเทาที่ผมเคยทำโมเดลอะ เป็นสีเงินดีกว่า เรียกว่าเป็น dark dark silver อะไรแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันมีความเหลื่อมๆ เลื่อมๆอยู่นิดนิดนึงนะ แล้วมันตัดกับสีดำเนี่ย โอ้โห ผมว่าเล่มนี้เนี่ยมัน ผม ผมประทับใจนะ ท้ายนี้อยากจะบอกว่าใครที่เป็นแฟนจุนจิเนี่ยผมว่าถ้าไม่ติดปัญหาอะไรนะครับก็ตอนนี้ยังพอซื้อได้นะครับและราคามันก็ ลงมาเยอะเลยนะเพราะว่ามันมีความผิดพลาดที่ผมบอกคือในเรื่องการแปลนะ ก็มันอยู่ที่ประมาณ แปดเก้าร้อย แหละ แล้วก็ อย่างนึงก็คือ ตัว เนี่ยมันก็มีมาให้แก้นะครับแล้วก็ มันก็ไม่ได้มีแค่หนังสืออย่างเดียวนะก็มีกล่อง box set มาให้สำหรับผมถือว่าแฟนๆนี้น่าจะ น่าจะมีไว้มีไว้ก็ มีไว้ก็ดีนะครับเพราะว่ามัน ลายเส้นแกเขาสวยจริงๆนะ art book เนี่ย อืม ส่วนใครที่ไม่ได้เป็นแฟนอะไรแต่ชื่อชอบอ่านเนี่ยก็ผ่านได้นะเพราะว่ามัน ราคาสูงนะแล้วก็มันก็ไม่ได้ มีเนื้อหาเป็นการ์ตูนเป็นอะไรสอดแทรกด้วยมีแต่ภาพ ภาพสีภาพวาดภาพงาน art ของอาจารย์แกนะครับก็ ใครที่สนใจนะก็ลองสั่งร้านหนังสือเจ้าประจำนะหรือลองสั่งกับทาง ลักพิมพ์เลยก็ได้นะครับคิดว่าน่าจะยังมีของเหลืออยู่พอสมควรนะเพราะว่าผมเห็นที่งานหนังสือเนี่ยก็มีเยอะอยู่นะครับกองเป็นตั้งเลยนะฮะ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็คงจะจบการรีวิวนะครับ ตัวหนังสือ art book โลกาวิปลาสไว้เพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกคนนะที่รับชมแล้วก็ สนับสนุนกันมาตลอดนะฮะใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ กดได้นะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอจะ จบไปแค่นี้แหละครับก็สวัสดีครับผม